โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel THE KRIT Story อีกเช่นเคยนะครับผมก็อยู่กันในเกมเอ่อ Dragonheir Silent Gods ซีซั่นที่ สี่ แล้วนะฮะ ใครที่ตามหลังเรามาก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ไปเต็มๆ ก็คือคอนเทนต์ลอกการบ้านนั่นเองนะครับผม ลอกการบ้าน ส่วนใครที่เล่นพร้อมเราหรือว่าใครที่นำเราไปแล้วอะไรเงี้ยก็จะเห็นกันใน stream อยู่แล้วเนาะใครที่ติดตามช่องเป็นประจำอยู่แล้วก็จะเห็นว่าเทคนิคตีบอสหรือว่าอะไรก็มันไม่ใช่มาจากแค่ผมคนเดียวมันจะมาจากช่องแชทด้วยในการบิวทีมทำของแนะนำตัวละครที่ใช้ในในการตีบอสธาตุแต่ละตัวนะมันมีไอเดียเต็มไปหมดอะในช่องแชทแล้วก็รวมทั้งน้องทั้งผมที่ลองไปเล่นบิวเองดูบ้างก็มีหรือว่าใครจะมาแบ่งปันเทคนิคดีๆก็มีนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากดูแบบก่อนที่คลิปนี้มันจะ on air นะก็แนะนำไล่ดูแบบใน stream เพราะว่าตีให้ครบทุกตัวให้เห็นแล้วนะครับผมลองไปย้อนดูได้นะส่วนใครที่ตามหลังเรามาไกลๆเป็นซีซั่นหรือว่าเป็นเดือนอะไรเงี้ยก็อาจจะได้ประโยชน์ตรงนี้ไปนะครับผมไปเริ่มมาตัวที่ สาม แล้วนะเดินทางไปถึงตัวที่ สาม ก็คือบอสอัสเซเทียสนะผมบอสอัสเซเทียสมันแพ้ธาตุสายฟ้าเนาะหรือว่าใครหลายๆคนก็จะเรียกว่าบอสสายฟ้านั่นเองนะฮะ บอสสายฟ้า อันดับแรกเราไปดูที่ข้อมูล skill ของบอสเลยแล้วกันนะอัสเซเทียสเราก็รู้ดีอยู่แล้วนะว่า skill มันแรงมากใช่ไหมทั้งจอบึ้มบั้มก็ผม แต่ว่าบอสมันอาจจะแตกต่างไปจากตัวละครที่เรามีนะหรือว่าฮีโร่ที่เรามีมัน skill บางทีมันปรับเปลี่ยนกันไปตามสถานการณ์อะ <laughs> ว่าตัวไหนเป็นบอสอะไรยังไงนะครับผมตัวนี้ไม่ต้องวัดดวงเรื่องบอสเลยนะไม่เหมือนตัวก่อนหน้านี้ที่ว่าต้องวัดดวงเรื่องแบบอีนาใช่ไหมว่า skill มันจะสแปมลงใส่หัวใครรัวๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยให้มันกระจาย damage ไปได้ก็ดีนะครับผมค่าแม่นยำที่แนะนำนะเหมือนเดิมนะสองร้อยแปดสิบ ต้านทาน สองร้อยแปดสิบ ก็คือบอสมันมีแปดสถานะเหมือนกันนะ debuff ก็คือเผาไหม้อันนี้เนาะไม่ต้องไปซีเรียสหรอกหาตัวมาขจัด debuff ได้ก็จะดี หรือถ้าเกิดว่าไม่ขจัด debuff แต่ว่า build ให้แท้งมันถึกๆก็ได้ เพราะว่าตัวละครตัวเนี้ยอาจจะยืน position มีผลเหมือนกันนะเออแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำตัว damage ตีประชิดเพราะอะไรเพราะดูดิ damage มัน มันรอบตัวมันอะก็คือจะมีแค่แท้งตัวเดียวที่โดน damage นะครับผมถ้าเกิดว่าเราไปเล่นตัวตีตีประชิดเนี่ยเราก็จะโดนด้วยแล้วเราบิวเป็นตัว damage ไงป้องกันเลือดอะไรต่างๆมันน้อยมันยืนไม่ค่อยได้มันจะตายนะแล้วก็จะโดนแปะเผาไหม้ด้วยเพราะยิ่งเราโดนแปะเผาไหม้เยอะๆหลายๆ stack เวลามันจ่าย ultimate เนี่ยมันจะแรงมากนะครับผมอ่ะ skill ติดตัวของมันนะครับผมเวลาโจมตีธรรมดาพื้นฐานมีโอกาสศัตรูสามช่องที่ติดกันมันจะโดนมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะที่จะแปะเผาไหม้หนึ่งขั้นเป็นเวลาสิบวิคือตีธรรมดาก็มีลุ้นแปะเผาไหม้อยู่แล้วนะครับผมตีประชิดนะที่ตีประชิด ส่วนอันนี้ก็คือต้าน ซี ซี เนาะไม่โดนใบไม่โดน stun ไม่โดนแช่แข็งต่างๆ skill หนึ่ง skill สองเหมือนกันนะครับผมก็คือเอ่อ skill รอบตัวเองอย่างนี้นะแล้วก็แปะเผาไหม้สองขั้นเป็นเวลาสิบวินะครับผมเหมือนกันสอง skill เลยนะแล้วก็ ultimate อันนี้แหละที่น่าปวดหัวคือมันโดนทั้งจอหลบตรงไหนก็ไม่ได้นะยังไงก็โดนหมดนะครับผมโดนหมดแล้วก็ใครที่โดนเผาไหม้เยอะๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นแท้งหรือว่าจะเป็นตัวที่อยู่ใกล้ๆมันอะนะครับผมที่ว่าเราโดนแปะเผาไหม้อะมันก็จะโดนแรงขึ้นตามจำนวน stack เผาไหม้ถ้าเกิดว่าเรามีตัวที่ สามารถต้านต้านเผาไหม้ได้ หรือว่าสามารถขจัดล้าง debuff ต่างๆได้ก็จะดีนึกออกไหมก็จะทำให้เราไม่โดนไม่โดนติดเผาไหม้ก่อนที่บอสมันจะบึ้ม ถ้าเกิดว่ามันมันบึ้ม ultimate ตอนที่เราติดเผาไหม้มันจะโดนแรงมากๆ และแท้งบางตัวอาจจะยืนไม่ได้นะผม ตัวที่แนะนำเลยก็คือแน่นอนต้องมีสถานะหักดาบก็คือลดพลังโจมตีก็จะดีนะครับผมแล้วก็อันที่สองก็คือขจัด debuff ก็จะดีนะแล้วก็ตัว damage แนะนำเป็นตัวที่แบบตีระยะไกลอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วกันเนาะทีนี้ผมเลือกใช้เป็นทีมนี้นะผมคู่หูพี่เต้กับน้องเอ่อออเฟน่าเนาะคือถ้าเกิดว่าใครมีจะใช้แบบนี้เล่นแบบนี้เลยก็ได้นะผมเพราะว่า damage มันทะลุร้อยล้านแน่ๆอยู่แล้ว ถ้ามีสองตัวนี้นะถ้าเกิดว่าไม่มีนะถ้าเกิดว่าไม่มี หวังร้อยล้านยากมากสำหรับบอสตัวนี้ แต่ว่าน่าจะเกิน ห้าสิบหกสิบ เอ็ม ได้เผลอๆไปถึง เจ็ดสิบ เอ็ม ก็ยังได้ถ้าเกิดว่าสัปดาห์ท้ายๆนะถ้าใครมีน้องเออร์เฟน่าคนเดียวก็เอามาใช้ได้ เพราะว่ามันเป็นตัวละครตีไกลเนาะใช้ได้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีพี่เต้มันก็จะยิ่งแรงไงแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีจะเล่นห้าวหาญก็ได้ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเป็นห้าวหาญที่เป็นตัวตีประชิดอะเพราะว่าห้าวหาญตัวเก่งๆที่ตีประชิดมันดันเยอะด้วยดิเออนึกออกไหมอาจจะเป็นตัวเดี๋ยวผมแนะนำให้เป็นตัวที่เป็นตัว damage ก่อนเนาะตัว damage อย่างที่ผมแนะนำไม่ค่อยแนะนำตัวตีใกล้เนาะจะเป็นตัวตีไกลตัวตีไกลทั้งหมดเลยนะถ้าเป็นตัวทองก็จะมีพวกเอเวอริออสนะครับผมสายห้าวหาญเล่นกับทาริโวก็ได้นะผมเพราะว่ามัน combo กันอยู่แล้วนะตัวตีไกลเหมือนกันหรือว่าจะเป็นอย่างเนสเซนก้านี่ไม่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีแล้วจริงๆอ่ะจะใช้ก็ได้เพราะเพราะสุดท้ายแล้วเรายืนไม่จบอยู่แล้ว แต่ว่าเราพยายามรีด damage ให้ได้เยอะๆอืมซึ่งผมก็ไม่ค่อยเชียร์นะจริงๆอ่ะนอกจากว่าเราไม่มีทางเลือกจริงๆอ่ะโอเคใช้ได้ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะยืนไม่จบแล้วก็ damage ได้น้อยมากนะครับผม damage ทำทำไม่ได้เยอะเพราะมันตัวตีใกล้เนาะมันยืนไม่ได้ ตัวต่อไปก็จะเป็นเอ่ออันนี้ผมพูดแค่ตัว damage ก่อนนะ อย่างพวกชาโกชันทาอย่างเงี้ยยืนไม่ได้เลยนะ เพราะว่า skill บอสมันมันรอบตัวมันอะถ้าเกิดว่ามันเป็น skill จ่ายไปข้างหน้าสี่ช่องเก้าช่องอะไรเงี้ยมันมันหลบได้มันมีวิธียืนที่ไม่โดน damage ได้ แต่ว่าในกรณีนี้มันไม่ได้ เออนึกออกไหมมันยืนไม่ได้เลยเว้ยเทคนิคการยืนมันสำคัญแล้วก็ยืนไม่ได้ก็คือจบ ก็จะเป็นตัวนิมบัสนะครับผมตัวตีไกลเอามาใช้ได้นะตัวนี้มีตัวเอ่อวานิอันนี้ก็ตีไกลก็มาใช้ได้นะถ้าเกิดว่าไม่มีทางเลือกไม่มี choice จริงๆวานิก็ใช้ได้ หรือจะเป็นพวกแยกนัสเนี่ยนี่ก็ตีไกลนะผมเป็นห้าวหาตีไกล หรือว่าจะเป็นฮอก ก็ได้นะผมแต่ว่า damage พวกเนี้ยมันจะไม่สุดนะมันก็จะได้ประมาณสักห้าสิบหกสิบ เอ็ม นี่ก็หรูแล้วนะขึ้นอยู่กับ item หรือว่าจะเป็นอันแต่อะไรเงี้ยนะตัวตีไกลก็ต้องยอมใช้ตัวฟ้านะถ้าพูดถึงอ่ะเพราะว่าตัวตัวม่วงเก่งๆมันดันเป็นตัวตีประชิดอะดิเนี่ยห้าวหาที่เข้ามาใหม่ก็ยังตัวประชิดไม่ได้ใช้เลยเอาจริงๆไม่ได้ใช้เลยนะครับผมส่วนตัวที่แนะนำต่อไปตำแหน่งต่อไปก็คือหักดาบใช่ไหมหักดาบหรือจะเป็นเกาะแตกอะไรก็แล้วแต่จะเป็นใครมีแฟทอมดาวแนะนำแฟทอมดาวดีนะครับผมเพราะแฟทอมดาวทำเกาะแตกได้ มีตัดเกจเนี่ย skill ตัดเกจได้ทำเกราะแตกได้ด้วยหักดาบได้นะครับผมแล้วก็เป็นแทงได้ด้วยนะ แล้วก็ skill มันเด่นตรงที่ว่ามันดูแลตัวเองได้มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะรับความเสียหายน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันทำให้มันยืนถึกขึ้นได้เนาะยืนได้ดีนะครับผมยืนได้ดี หรือว่าใครมีดีกว่านั้นอย่างเช่นตัว มัสตูตัวนี้ก็ได้นะผมมัสตูก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันมีหักดาบมีกดเกตนะแล้วก็มีมันตีสามฮิตเนาะเวลามันตีสามฮิตเราใส่เกราะแตกก็ได้ และตัวมันยืนได้ดีอยู่แล้วนะครับตัวมันยืนได้ดีอยู่แล้ว มันถึกอะตัวมันถึกมากนะครับผมเป็นแท้งนะสองตัวนี้ ถ้าผมแนะนำระหว่างสองตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมเชียร์แฟทอมดาวดีกว่า <laughs> เพราะอะไร เพราะว่ามันตัดเกรดแบบเห็นผลชัดเจน อันนี้มันหน่วงเกรดใช่ไหมแต่ว่านี่มันตัดเกรดไปเลย แล้วก็มีโอกาสที่จะทำเกราะแตกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เพราะว่า spam skill มันถี่กว่าไง มันถี่กว่า แล้วก็แต่ว่าตัวนี้มันตีสามฮิตก็จริง แต่บางทีมันก็ไม่ติดเว้ย บางทีมันก็ไม่ บางทีมันก็ทำเกราะแตกไม่ติดสามฮิตเราอย่าไปไว้ใจนะ โอกาสในการแปะมันเยอะจริง แต่ว่ามันไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ค่อย มันวัดดวงอ่ะ บางทีมันก็ไม่ติดอ่ะเนาะ หรือว่าจะเป็นไอโอล่าก็ได้นะผม มี skill ทำเกราะแตก เอ้ยทำหักดาบนะครับผม ก็คือลดพลังโจมตีสามฮิต แล้วก็ใส่เกราะแตกได้ด้วยนะ สร้างไม่หมดก็ได้เนาะสำหรับตัวไอโอล่า หรือว่าถ้าไม่มีสองตัวนั้นจริงๆ จะเป็นแบบไอรีนาก็ได้ แต่ไอรีนานี่คือไม่ค่อยแนะนำเลย เพราะว่ามัน damage มันฮิตเดียวเนาะ ต่อให้มันจะมีหักดาบ แต่ damage มันฮิตเดียวก็ไม่ค่อย นอกจากจะไม่มี choice ไม่มีทางเลือกอะ่ะ ค่อยมาใช้ได้นะครับผม โอเค ส่วนตัวต่อไปจะเป็นตัวพวกตัว sup ตัว heal อะไรเงี้ยต่างๆ นานานะผม ก็จะแนะนำเป็นลุงเหนียก็ได้นะ ลุงเหนียก็จะสามารถแจกโล่ได้ใช่ไหมแจกโล่ได้เพิ่มป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอาไปยืนใกล้ๆอาร์ซิเทียสก็ได้นะ ยืนยืนด้านหลังอาร์ซิเทียสก็ได้มันจะ spam heal แล้วก็เอาเพื่อนๆมายืนล้อมตัวมันก็ดีนะ จะได้ spam heal แล้วก็สามารถขจัด debuff ได้หนึ่งอย่าง เพราะว่า debuff มันจะเป็นเผาไหม้อย่างเดียวเนาะ มันก็จะสามารถขจัด debuff ได้แล้วก็ heal ต่อเนื่องได้ ใส่แต่ได้เพิ่ม damage ไปอีกนะผม ก็เป็น choice นาธาเนียเป็น choice ที่ดี หรือว่าจะเป็นตัวอย่างเช่นเจฟฟี่เนี่ย คือผมเห็นหลายๆคนก็ลองเอามาลองเล่นตีบอสดู แล้วก็ใช้ตัว damage ตีประชิดดู ถามว่า work ไหมมันมันไม่ทันอะ cooldown มันไม่ทัน เพราะว่า skill บอสมันแรงทั้ง skill ต่อสู้ทั้ง skill ultimate ซึ่งต่อให้เราจะจ่ายได้เฉพาะการการแค่สอง skill อะแต่ skill ที่สามเราก็ไม่ไหวอยู่ดีนะเออเราก็ยืนยากอยู่ดีนะครับผม หรือว่าบางคนเขากะไม่ยืนจบอยู่แล้วหรือว่ายังไงเนี่ยก็คือลองตั้งเวลาดีๆนะ เพราะว่า skill มันอยู่แปดวิใช่ไหมเนี่ยไอคงกระพันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราแปดวิเราตั้งตอน skill ultimate แล้วก็ไปโดน skill หนึ่งด้วยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเขาเรียกว่ายังไงเขาเรียกว่าทำให้เราถึกขึ้นห้าวหาอาจจะเล่นได้ดีขึ้นนะครับผมที่เป็นตัวตีใกล้นะไอ้พวกตีไกลผมไม่ค่อยห่วงละแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตีใกล้แล้วเราอยากให้มันยืนได้นานจริงๆอ่ะเจฟฟี่ก็เป็น choice หนึ่งนะครับผมที่ช่วยให้เราที่ให้ทำให้ห้าวหาเรายืนยืนได้ดีขึ้นแล้วยืนอาจจะยืนจบก็ได้นะไม่แน่ ส่วนตัวธาตุสายฟ้าตัว heal ตัว sup อ่ะมันไม่ค่อยดีใช่ไหมแต่ว่ามันดันไปคู่กับธาตุแสง เพราะฉะนั้นธาตุแสงอ่ะค่อนข้างตอบโจทย์ ไม่ว่าจะเป็นมิทาซีที่ heal ได้ชุบได้นะครับผม heal ได้ชุบได้ หรือว่าจะเป็นตัวอย่างเช่นกิลเลียนที่ เอ่อ heal ได้แล้วก็เพิ่มป้องกันแล้วก็ขจัดเผาไหม้ได้ด้วยนะที่ผมก็เลือกใช้เหมือนกันนะตัว sup ตัวนี้ก็ดีอยู่ ส่วนใครไม่มีจะใช้เป็นตัวแคทเธอรีนก็ได้นะผมแคทเธอรีนถ้าแคทเธอรีนอาจจะต้องตั้งเวลานิดนึงก็คือ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้มันโดนเผาไหม้ตัวแทงนะไม่อยากให้โดนเผาไหม้เลยเราก็ต้องยืนเกาะเกาะกลุ่มใช่ไหมยืนเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็จ่าย skill นี้แค่แค่เฉพาะ skill ที่หนึ่งกับ skill ที่สองของบอสแค่นี้ตัวแท้งเราก็จะไม่โดนติดเผาไหม้แล้วก็จะไม่เจ็บนะผมก็จะไม่เจ็บ ยิ่งเราบิวให้มัน heal ได้แรงๆอ่ะก็จะทำให้เราแจกโล่ได้ด้วยนะจาก skill นี้ skill ติดตัวมัน ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่เอามาเล่นได้นะผมเอามาเล่นได้ตีบอสได้ หรือว่าจะเป็นตัวอย่างเอ่อกาเลียสก็ได้นะผมกาเลียสก็เอามาเป็นตัว heal แล้วอีกอย่างกาเลียสไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงเรื่องโดนเผาไหม้เลยเพราะมันถึกมากหนึ่ง สองก็คือมันเอ่อเวลามันจ่าย ultimate มันจะขจัด debuff ออกจากตัวมันเองนะก็คือเผาไหม้ก็จะหายไปแล้วอีกอย่างเวลามัน heal แรงๆอย่างเงี้ยเราใส่พวกเอ่อไม้เท้าคนเฝ้าประตูอ่ะมันก็จะแจกโล่ไปอีกทำให้เพื่อนเราถึกแบบมีโล่อ่ะเออมีโล่ก่อนที่บอสมันจะก่อนที่บอสมันจะ ultimate อะไรเงี้ยเราก็จะสบายๆป่ะวะทั้งทีมก็จะยืนง่าย อันนี้ก็เป็นอีก choice หนึ่งเป็นเป็นแท้งที่ heal ได้แจกโล่ได้ แต่ว่าไม่มีหักดาบไม่มีเกราะแตกเนาะก็ต้องเอาตัวอื่นมาทำหน้าที่นั้นแทนแทนตัวมันนะนะนะครับผมประมาณนี้ส่วน sup ตัวอื่นๆก็ผมก็เฉยๆไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่จะเป็นควาเลียนก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่มีทางเลือกจริงๆ <laughs> แต่ผมแนะนำเป็นอย่างนี้แหละ เป็นกาเลียสนะผมแคทเธอรีนกิเลียนมิทาซีนะครับผมตัว sup ของตัวสายแสงมันดีทุกตัว หรือจะเป็นอาซิเลียก็ได้นะอาซิเลียก็เป็น choice หนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่ามันมีต้านทาน debuff เนาะใส่แต่ก็ได้นะ เพราะว่ามัน heal เป็น dot heal แรงมากนะครับผม heal ทั้งจอด้วยนะจาก skill นี้ พูดง่ายๆก็คือใช้ได้หมดเลยนะที่เป็นตัว sup ของทีมแสงมันดีทุกตัวรวมถึงกาเลียที่เป็นแท้งนะครับผมก็ก็ดีเป็น choice ที่ดี แต่ทีมผมที่จะมาใช้ในวันนี้จะขอเล่นเป็นคู่หูพี่เต้นะครับผมพี่เต้เอลเฟนาแล้วอุปกรณ์สวมใส่ก็ตามนี้เลยนะครับผมส่วนของจะใส่แบบนี้ก็ไม่แย่นะ แต่ว่ามันจะมี artifact หนึ่งที่ผมค่อนข้างเชียร์เลย ถ้าเกิดว่าใครเล่นไปจนถึงเอ่อหอธาตุอะนะ อันนี้เซตพยายามใส่เป็นเซตตีไวๆก็จะดีนะมีประโยชน์ เพราะว่าพวกตัวตัวสายพวกเนี้ยมันตีไวสองตัวเนี้ยก็ใส่เซตตีไวตัวไหนตีไวใส่สองเซตนี้คุ้มเนี่ยใส่เซตนี้คุ้มไม่ใช่สองเซตดิใส่เซตไอ้ผู้ครอบครองเนี่ยคุ้มนะผมได้ damage ที่ดี แล้วก็อย่างก็คือเอ่อควรมีตัวใส่สองเซตนี้เซตเขียวสองอย่างก็คือเป็นเซตใส่ครบสามชิ้นจะ buff เพิ่มโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบวิอันนี้เนาะเวลาเราแปะสถานะ debuff สำเร็จนะแล้วก็พยายามหาสักตัวหนึ่งใส่เป็นเซตอันนี้ก็คือเจ็บแทนเพื่อน นะครับผมใส่เซตเจ็บแทนเพื่อนก็จะช่วยทำให้เรายืนได้ดีขึ้นนะครับผมมันควรมีนะเพราะว่า damage มันทั้งจอเราหลบ skill ไม่ได้ยังไงก็โดนเพราะฉะนั้นเราควรใส่มีตัวที่ใส่ชิ้นนี้เอาไว้แนะนำให้เป็นพวกตัว sup มาแหละตัว sup หรือว่าจะตัวแทงก็ได้นะแต่ว่าตัวแทงผมไม่ค่อยแนะนำไม่ใส่เพราะว่ามันจะยืนไม่ได้คือตัวมันก็โดน damage หนักอยู่แล้วอ่ะแล้วยันไปใส่เจ็บแทนเพื่อนอีกมันก็จะยืนยากขึ้นอีกนอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นแนะนำเป็นตัว sup ใส่จะดีนะครับผมนอกจากจะเป็นกาเลียสอ่ะอันนี้กาเลียสอาจจะใส่ได้อยู่เพราะกาเลียสมันถึกมากมันจะยืนได้ ถ้าใส่ชิ้นนี้นะครับส่วน artifact ที่ผมแนะนำที่ผมบอกไปก็คือชิ้นนี้นะหีบแห่งแสงสว่างชิ้นนี้ก็คือได้จากหอธาตุเวลาเราเล่นครบทุกชั้นแล้วอ่ะทั้งทั้งสามหออ่ะเราตีครบชั้นหกสิบทุกชั้นทุกสามหอแล้วเราก็จะได้ชิ้นนี้มาผมแนะนำให้อัพดีมากนะผมเพราะว่า stat โดยรวมมันให้เลือดให้ เอ ที เค ใช่ไหมใส่ให้ใครก็ได้อะยกเว้นตัว damage เนาะตัว damage ไม่ต้องใส่หรอกคือใส่ให้ sup ก็ได้ใส่ให้แทงก็ได้ไอ้พวกแทงที่มันไม่ต้องใส่พวกค่าสถานะอย่างเงี้ยคือใช้ได้นะหรือว่าจะใส่ให้ตัวแบบตัว sup หรือว่าตัว damage รองก็ได้ไม่ใช่ damage หลักนะตัว damage รองก็ได้ก็จะเวลาเราใส่ครบห้าธาตุแบบ combo ธาตุความสามารถธาตุครบห้านะห้าอย่างมันก็จะได้เอฟเฟกต์เนี่ยสองเท่านะผมสองเท่า ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งพลังโจมตีและป้องกันนะครับผมก็คือดีอ่ะได้ไม่แย่นะของดีเลยของดีเลยทำให้เราถึกขึ้นแล้วก็ทำให้เรา damage แรงขึ้นด้วยนะครับผมของนี้จัดว่าแจ่มว้าวโอเคเดี๋ยวเราไปตีกันเลยส่วน position นะที่ผมยืนอย่างนี้จริงๆจะยืนกระจุกตรงนี้ก็ได้มันไม่โดน damage อยู่แล้วแต่ว่ากิเลียนมันมัน heal ทั้งจอเนาะมันจะยืนตรงไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นแคทเธอรีนที่มันมีวง heal จำกัดอะไรเงี้ยอาจจะต้องมายืนกระจุกกระจุกหรือว่านาธาเนียที่มัน heal วง heal มันจำกัดอ่ะจะต้องยืนกระจุกกระจุกนิดนึงนะครับผมแต่อันนี้เรายืนยังไงก็ได้ heal ทั้งจอเพราะว่าเราอย่าไปยืนใกล้บอสแล้วกันเพราะบอสมันอย่างที่บอกเนาะตัวตีใกล้นี่โดนหมดถ้าเป็นทีมนี้ก็คือคนโดน damage แบบหนึ่ง สองก็จะมีแค่ตัวแทงตัว ultimate นี่ก็คือโดนทุกคนอยู่แล้วโดนทุกคนอยู่แล้วประมาณนี้แล้วกันส่วนของกัปตันไม่มีอะไรให้เลือกเลย ตีให้ดูเฉยๆนะครับผม นี่ผมขอกอเป็นแบบคูณสิบไปเลยแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวผมอาจจะคือที่ผมมาตีนี่คือผมตีให้ดูรอบเดียวก่อน ตีให้ดูรอบเดียว เพราะว่าถ้าจะไปตีจริงเราก็ต้องเลือกแต้มที่ได้เยอะที่สุดใช่ไหม ก็ต้องไปรู้เรื่องขี้เรื่องเกาะแตกเรื่องอะไรก็ว่าไปครับผมแต่ว่าผมจะเริ่มมากดมือตอนประมาณสักเหลือสามนาทีนะเพราะว่าไม่งั้นจะยืนกันไม่ค่อยได้ อ่ะเนี่ยเหลือประมาณสามนาทีแล้ว ก็อาจจะต้อง นิดนึง ไอตัวพวกเนี้ยคือทีมนี้มันตีแบบทะลุร้อยล้านอยู่แล้วอ่ะ เออทะลุร้อยล้านอยู่แล้ว เลขคือโคตรมันอ่ะ บอกเลย แล้วสังเกตทุกบอสที่ผ่านมาผมพยายามจะยืนให้มันจบนะ ยืนจบด้วยได้ damage ด้วยอ่ะ เนี่ยดูกิลเลียนฮิวปุ๊บมันขจัดเห็นปะเผาไหม้ออกแล้วก็ทุกคนได้ป้องกันเพิ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถึก ถึกไปอีก อาจจะต้องเริ่มกดมือแล้วตรงนี้ ถ้าไม่กดมือมันจะ ยืนไม่ได้นะเพราะว่าบอลเริ่มแรงแล้ว ไง damage ซึมลำไหม โอ้พี่เต้รีบทุบต่อยังไม่ทันแต่ทุบไปละ โอ้ร้อยสี่สิบเลยอะ เอาเรื่องนะเอาเรื่อง ว่าสวยงามประมาณนี้นะครับผมสำหรับบอสตัวนี้ที่ผมผมบอกแหละถ้าเกิดว่าใครไม่มีคู่หูนี้ก็ไม่เป็นไรถ้ามีอีเฟอร์แน่ตัวเดียวก็มาใช้ได้แล้วก็เน้นตัวตีไกลนะผมเน้นตัวตีไกลลองดูที่ตำแหน่งแล้วกันที่ผมใช้อ่ะแทงเป็นใครได้บ้างซับเป็นใครได้บ้างบอกไปหมดแล้วนะครับผมตัว damage เป็นใครได้บ้างแนะนำตัวตีไกลนะครับผมประมาณนี้เนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ช่อง THE KRIT STORY ด้วยไว้พบกันใหม่ใน ตัวถัดไปแล้วกันนะผมบอสตัวถัดไปตอนนี้มันตัวที่สามแล้วเนาะตัวที่สามแล้วนะครับผมตัวหน้าจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวไว้ดูกันนะฮะสำหรับวันนี้ช่อง THE KRIT STORY ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะผมไว้เจอกันใหม่ในบอสตัวถัดไปนะผมบ๊ายบาย